ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอาตมาภาพในนามพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขตสองเจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมารามพร้อมในนามคณะสงฆ์วัดธรรมจักรเสมารามแห่งนี้เนื่องเนื่องในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่จะมาถึงทางวัดได้มีกิจกรรมทอดกฐินสามัคคี ญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีก็ เจริญพรเรียนเชิญมาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีร่วมกันเพื่อถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาตลอดถ้วนไตรมาสในอาวาส วัดธรรมจักรเสมารามแห่งนี้ส่วนส่วนท่านใดที่จะร่วมออกโรงทานออกโรงทาน ขอเจริญพรเรียนเชิญติดต่อมาได้ที่ทางวัดโดยตรงหรือติดต่อมาได้ทางทางที่เพจสูงเนินบ้านฉันก็ได้ส่วนท่านใดที่จะจองเป็นเจ้าภาพร่วมกฐินนะก็ ติดต่อมาได้ที่ทางวัดโดยตรง ก็ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยมีประธานองค์กฐิน คุณเอี่ยมเล้งแซ่หน้าคุณนรเชษฐ์แซ่ตั้ง คุณสิทธิพรเด็กหญิงนดีสัจจะพันโรจน์ เจ้าภาพประธานใหญ่องค์กฐิน ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามคณะสงฆ์วัดธรรมจักรเสมาราม มีหลวงพ่อพระครูธรรมจักรเสมารักษ์ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย โดยมีบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธไสยญาติองค์ศักดิ์สิทธิ์ และบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีแห่งคุณท้าวสุรนารี บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้ จงมาดลบันดาลประทานพรให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีจิตใจฝักใฝ่ในธรรมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญก็ขอเจริญพร
เมืองโบราณ ดำรงเนินนานมาพันปี เป็นเมืองเก่าแก่และพร้อมมีวัฒนธรรมที่สูงล้ำเกินบรรยาย สถานที่งามล้ำ เด่นนำพระพุทธไสยาสน์ใหญ่ เมืองเสมาคือสูงเนินไม่ไกล คู่ชาติไทย ครั้งโบราณนานกาล ทวาราวดี นั้นมีเรื่องราวตามตำนาน คู่บ้านคู่เมืองมาช้านานงามโบราณสถานก่อสร้างด้วยหินทราย ธรรมจักรงามนัก บ่งชัดพระพุทธธรรมยิ่งใหญ่ แดนธรรมะว่าภูแก้วเลิศไกล ประวัติไทย ยั่งยืนควรเชิดชู เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศนั่นศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบือไปไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมแดนแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงเนินของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศนั่นศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบือไปไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมแดนแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงเนินของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา